Now I may not be the worst or the best, but you gotta respect
Gentlmen Lifestyle ครบเครื่องเรื่องสุภาพบุรุษ สำหรับท่านสุภาพบุรุษครับสมาร์ทโฟนนี่ถือเป็นอุปกรณ์คู่กายแล้วนะครับ แต่จุดอ่อนของสมาร์ทโฟนคือแบตหมดง่ายนั่นเองครับ วันนี้นะครับ เรามีของดีมาแนะนำมารีวิวกันนะครับ ไม่ว่าท่านจะแบตหมดที่ไหนครับ ไฟดับหรือว่าไม่มีไฟฟ้าท่านก็สามารถชาร์จได้ครับ ด้วยเจ้า Candle Charger นะครับ อุปกรณ์ชาร์จมือถือแบบจุดเทียนนั่นเองนะครับ สุดล้ำไฮเทคทีเดียวนะครับ Candle Charger นะครับ เป็นอุปกรณ์สุดล้ำสำหรับชาร์จแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตด้วยเปลวเทียนครับลดปัญหาเมื่อไฟดับนะครับ เรียกได้ว่าไฟฟ้าเป็นสิ่งสำคัญต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แทบจะทุกชนิดเลยก็ว่าได้เพราะต้องอาศัยพลังงานไฟฟ้าในการทำงานครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่ไฟดับนั่นเองนะครับ เราก็จะไม่มีไฟฟ้าใช้อุปกรณ์เหล่านี้ก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับ เมื่อแบตหมดวันนี้เราจึงหยิบเอาอุปกรณ์ชาร์จไฟแบบใหม่ ที่ใช้งานได้โดยแม้ไม่มีไฟฟ้ามาแนะนำกันล่ะครับ เจ้าอุปกรณ์นี้นะครับ Candle Charger เกิดจากไอเดียสุดเจ๋งของบริษัท Flame Stower นะครับประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้ผลิตอุปกรณ์ดังกล่าวขึ้นมาเอาไว้ใช้กรณีไฟดับ หรือสถานที่ที่เดินทางไป ดันไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ เมื่อชาร์จแบตเตอรี่ให้กับมือถือหรือแท็บเล็ตได้ เพราะทางผู้ผลิตได้ออกแบบให้ Candle Charger สามารถใช้งานได้ทั้งชาร์จแบตและเป็นตะเกียง ไปในตัวอีกด้วยนะครับ ด้านการใช้งานก็ง่ายมากครับ เพียงแค่รินน้ำลงหม้อขนาดเล็กที่มากับอุปกรณ์นะครับจนเกือบเต็มแล้วจุดเทียนด้านล่างให้เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับเสียบสายชาร์จเข้ากับสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตที่มีหัว USB ขนาดมาตรฐานก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ที่สำคัญยังชาร์จแบตเตอรี่ให้กับสมาร์ทโฟนได้ 2 เครื่องพร้อมกัน โดยเทียน 1 กระป๋องสามารถใช้งานได้ถึง 6 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ แถมตัวอุปกรณ์นั้นมีน้ำหนักเบาแค่ 310 กรัมเท่านั้น ซึ่งสะดวกต่อการพกพาสุดๆครับ อย่างไรก็ตามครับผู้ผลิตยังไม่ประกาศวันจัดจำหน่าย Candle Charger นะครับ เพราะกำลังระดมทุนเพื่อใช้ในการผลิตผ่าน Kickstarter อยู่นะครับ แต่ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมต่อที่เว็บไซต์ Flame Stower ได้เลยล่ะครับ เอาล่ะครับ เรียกได้ว่าเป็นทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับ เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ก้าวไกลนะครับ ใครที่ชอบหรือไม่ชอบ Candle Charger นะครับ ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้แล้วครับ วิถีสุภาพบุรุษ เพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง กดไลค์ไว้เลย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ